ผู้สูงอายุไทเลย ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยปีงบประมาณ 2563 ในวันนี้นะคะ โดยการในการฝึกปฏิบัติการใช้สมุนไพรพอกเข่า การแช่มือแช่เท้าด้วยสมุนไพร การนวดไทยด้วยตนเอง แล้วก็การทำกายบริหารฤาษีดัดตน
แล้วก็อสมที่ รักทุกท่านนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธี โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเจริญสุข ในวันนี้นะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุท่านก็เคยได้ไปเป็นวิทยากรนะครับได้ไป ให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับ ผู้ดูแล ทีนี้ผู้สูงอายุดูแลตัวเองไม่ไหวแล้วนะครับคือต้องพึ่งผู้ดูแล นะครับก็คือกับทีมงานนั้นก็จะสำเร็จได้น้อย สำเร็จอยู่ครับแต่มันบ่ได้ไล่นะบ่ได้ทั่วถึง ก็จะให้
เทศบาลตำบลนาดินดำนะคะน้องส้มคนสวยของเรา
ด้วยเพื่อน อันดับแรกคนเรา ก็ต้องเอาที่เกิดมาก่อนต้นกำเนิดคือสัตว์โลกต้องเกิด แล้วก็ต้องแก่แล้วก็ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องตาย สิ่งเหล่านี้ เราจะทำเช่นใดมันก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเรา หลีกเลี่ยงไม่ได้ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสุขของผู้อื่น เราต้องคิดอย่างนี้เสียก่อน ที่เรายังเข้าใจผิดอยู่ เรายังเข้าใจยังไม่ถูกต้อง ในการอยู่การปฏิบัติการทำตัว นั่น มาปราบอันนี้ยาเสพติดก็เบิดไปหลวงพ่อก็เลย บ่ได้ส่งยาอีก
เสร็จแล้วกางนิ้วออกอย่าเพิ่งวางแขนนะข้างซ้าย
พับลงทีละนิ้ว
ทีละนิ้วเขาเรียกว่ากรีดลงทีละนิ้วกำกำปั้น เวลาทำให้สูดลมหายใจแรงๆให้ได้ยินหน่อยได้ไหม เออสุดยอดอย่างนี้แหละ เราจะเอาอากาศดีๆสิว่าได้ประโยชน์อย่างเด้ กำลมหายใจไว้แล้วก็ค่อยวางมือข้างที่มันวางหน้าขากางนิ้วออกหลังแข็งคนที่แบบไม่มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังจะแข็งนะคะถ้าหลังแข็งเราก็จะโน้มตัวลงไปไม่ได้กดก้มลงไปนิดนึงสุดโจไว้โจไว้ขมิบขมแมวท้องขมิบก้นนะคนไหนที่มีฝีเย็บหรือช่องคลอดหละหลวมใช้ท่านี้ดีมาก อ้าวเนื้อหลังตรงนะดูซินะน้องเขามีแต่คนหลังตรงๆสวยๆนั่นแหละเฮ็ดดู สูดลมหายใจก็ลึกก็ย่อลงอีกครั้งที่สามเวลาผู้ป่วยไปหาเราเวลานวดเสร็จเราก็จะให้ท่าบริหารท่านี้นะคะจะเกี่ยวเด้อกี่ครั้งแล้วคะ ครบแล้วยืนสลัดเลยนะสลัดมือเบาๆเอาก่อนเอาไว้โยกเอานอเอาแนว คือก็ไม่พูดได้โยกไปทั้งนา เอาไหมเอาไหม สลัดแล้วก็ย่อกลับคืนมาแล้วก็เปลี่ยนข้างเข่าหลังตึงก็เพราะว่าเราจะได้หมดเลยนะเข้าไป ยาเกี่ยวกับการทางระบบทางเดินอาหารท้องอืดท้องเฟ้อแต่ว่าเวลาเราท้องอืดท้องเฟ้อไปหาหมอถ้าหมอแผนไทยก็จะจ่ายขมิ้นชันบางคนกินยาแผนปัจจุบันไม่ค่อยถูกแล้วก็ใช้ยาขมิ้นชันมันก็ช่วยได้เยอะ แต่กล้วยนี่ให้กินกล้วยสุกทำไมให้กินแล้วกล้วยหอมล่ะกล้วยเล็บมือนางล่ะแต่ที่สำคัญว่าประกอบอาหารไม่ต้องทำเป็นยาที่ทานบางครั้งวันนี้เราทำกับข้าวเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยปลูกง่ายด้วยใช่ไหมคะ โอเคต่อไปได้กี่ตัวแล้วเนี่ยได้ขนาดไหนผู้ป่วยจะได้กี่ต้นขนาดพ่อตู้นั้น2 ต้นยังไปจับเหล้าแต่คนที่ทำได้จริงๆคือคนร่ำรวยเพราะว่าปลูกกัญชาต้องเป็นโดมก็ได้ใช้มะเร็งกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วพวกที่นอนไม่หลับ เพราะพวกนี้มันจะมี CBD สูง อันนี้คือขิงนะคะรสร้อนก็ทำข้าวปลาถูกไหมคะผู้ใดเคยอยู่ไฟสมัยก่อนบอก นั่งกระดานแผ่นเดียวนั่งหนีบนะนี่คือการพวกชุบยาระบายถ้าเป็นเม็ดนะแต่ใบนี้คือขับลมช่วยน้องเรามานวด หลังจากนั้นเขาก็จะถามหาเราตลอดว่า เมื่อไหร่จะมาเยี่ยมอีกแล้วอย่างผู้สูงอายุบางคนปีหน้าเด้อเขามาหาแม่นะแปรรูปมันกินหญ้าเพราะเพชรสังฆาตมันจะเป็นยา ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าตากแห้งหรือทำบดโป่งแห้งจับโป่งแห้งเวลาเดินเข่ามันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ถ้าจับโป่งน้ำมันก็จะปวดบวมแดงร้อนถูกไหมผู้ช่วยแพทย์แผนไทย โอเค แล้วหลังจากนั้นรายละเอียด เกี่ยวกับการขับถ่ายไม่สะดวก เราจะใช้สมุนไพรตัวไหนที่จะช่วยเพื่อนได้ที่หาง่ายที่สุด ยกมือขึ้น ก็ตอบหลายคนเลยเนาะบัดนี้อันนี้ได้แล้วบอตอง <laughs> ไหน อันหนึ่งกล้วยน้ำว้า ได้สองท่านอ่ะเอาอะไรเอ่ยเอาลูกประคบเอาลูกประคบคนละลูก คนที่ท้องผูกที่ว่าลำไส้ไม่ทำงานให้กินกล้วยน้ำว้าสุกนะคะไม่ใช่กล้วยน้ำว้าดิบ
ครับก็ขอขอบคุณ ทางวิทยากรทางหมอทางโรงพยาบาลของเราหลายๆครับขอเสียงตบมือให้คุณหมอนะครับ
ก็สิไปใส่กับผู้สูงอายุ แล้วก็กับตัวเองเพราะว่าเป็นโรคเบาหวาน <laughs> ที่ไป เฮ็ดกับผู้สูงอายุแม่ก็เป็นผู้สูงอายุให้ไปดูแลแม่ แล้วก็ดูแลพี่น้อง แล้วก็ตัวเองนะคะแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ